พอทองใสมาแต่โรงเรียนพอทองใส เหมือนเจ้าบนมือเลยมื้อนี้ เป็นยังคือบ่ลมแท้มื้อนี้
ดึงแค่น่ะ
ทับมือเจ้าของแห้งเลยเนาะ จำพ่อเมีย อืมได้ละนั่นกะตึงเลย สองพ่อเมียนี่ก็บ่ได้ใส่หมวกใส่กุ๊บหยังเลย ทนแดดทนฝน เอ้ย อืม ช่วงว่างก็พากันมาเฮ็ดเวียก หนึ่งตลกแต่นางในโรงเรียนเพิ่นเลิกแล้วบ่ทองใส
ตอนนี้ก็ยังแค่นั้นแล้วแต่ว่า พอมาเฮ็ดงานทางบ้านเนี่ย
อืมเฮาได้ไปช่วยแต่เช้าเด้อเนาะ
โดย
โอ้ เจ้าเฮ็ดหยังไปไปไปโรงเรียนช่วยเพิ่นแบบไร
ก็ เขาดึงขึ้น
ช่วยคน
ที่เขาบอกดินแล้วดึงขึ้น เปียกดินนะสาดินนะ
อืมอืม นะสิขี้มูกก็เกิกอยู่บัดนี้ โอ้โห สบายดีแค่หน้าตึงเลย <laughs> จอบวงชอบวงเมีย เนาะโดยกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบพ่อตอนนี้ทั้งน้ำฝนกับ ทองใส ดึงตะนาง อืมบ่ได้มีดวดมัดบ่เนาะ นึกนอนหนึ่งตึงแล้วก็หายดวดนั่น ต้องให้มันในเข่าคอเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอ้ย โอ้ ดึงตึงดึงให้มันตึง
นี่นี่นี่ไง
อืม
อ้าวคันดึงยังมาออก
ทางดูมันได้บริเกาะบ่
ตัวด้วย
อ๋อ
นี่ให้ต่อไป ญี่ปุ่นนุ่ม
อืม ลองหนึ่งตะนางบ่เท่านี้บ่เนาะ มีอีกก้อนหนึงก็สิอยู่ประมาณบล็อกนะ พอดประมาณบล็อก พอทองใสมาแต่โรงเรียนพอทองใส เหมือนเจ้าบนมือเลยมื้อนี้ เป็นยังคือบ่ลมแท้มื้อนี้
ดึงแค่น่ะ บ่ต้องหกคอ
ข้าวโบราณเพิ่นตะกี้ว่าถ้าลมแบบนี้คนตายไม่แห้งเพิ่นว่า อ๋อ ขทับมือเจ้าของแห้งเลยเนาะ โอ้ จำพ่อเมีย
เอานะ
อืมได้ละนั่นกะตึงเลย สองพ่อเมียนี่ก็ไม่ได้ใส่หมวกใส่กุ๊บอย่างไร ทนแดดทนฝน เอ้ย อืม ช่วงว่างก็พากันมาเฮ็ดเวียก หนึ่งตลกแต่นางในโรงเรียนเพิ่นเลิกแล้วบ่ทองใส
ตอนนี้ก็ยังแค่นั้นแล้วแต่ว่า พอมาเฮ็ดงานทางบ้านเนี่ย
อืมเฮาได้ไปช่วยแต่เช้าเด้อเนาะ
โดย
โอ้ เจ้าเฮ็ดหยังไปไปไปโรงเรียนช่วยเพิ่นแบบไร
ก็ เอาดินขึ้น
ช่วยคน
เขาสอนดินแล้ว เนี่ยดินนะดินนะ
อืมอืม นะสิคือมันก็เกิดอยู่บัดนี้ โอ้โห
มันเป็นหวัด
เคยกินน้ำหวานหลายวะกินน้ำแรงวะ
โดยวันนี้
กินน้ำแดงว่าเตียงหายรถขี้มุกแตกเลย
แม่
เอ้ยกินบ่ได้น้ำแดง กินแบบ
เริ่มเป็นวันนี้
เออ
แรงวัด ก็ เกี่ยวกับกินน้ำแดง
อากาศเนาะ
ถ้ามันจะเป็นไหม
อากาศเด้อยังมื้อเช้านี่ไอมื้อเช้านี่ โอ้ ต้องใส่สุชีวิต ตอนนี้ โอ้ทางพ่อสร้างก็ตีไม้แผ่นไม้นั่นเลยไม้สุดาเลย ตอนนี้ ทางนี้ค่ายอยู่ทางนี้เนาะพืชมันเพียง เอ้ยเหยียบน้ำเนาะ ห้องใส่ว่าระวังระเบิดบ่ น้ำมาเนี่ยเขาเองนั่นเนาะ อืม
นี่
<laughs>
นี่
เออเอาตัวนี้ก็เลยกัน
ชมเมียเรา เหตุกันไปแล้วก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ต้องใส่เมียลาภาษาบ้านนั้นน้ำฝนนี่ฟังออกบ่ อืม เอาห้องใส่เด็กน้อยนั่นลงนองน่ะขึ้นบ่ได้บ่นะ
ได้เขาลงไปเล่น
อ๋อ คิดว่าเขาเจ้าลงนองน่ะขึ้นบ่ได้คือบืนดาวลาวลาวอยู่
เพิ่นลงไปเล่น
อ
มันืมือตั้งแต่เพิ่นเมื่อเพิ่นลงไปเล่น
ม นี่ได้เด็กน้อยบ้านเฮาเนาะ
โดย
เห็นนาขี้ดินหรือว่าเห็นน้ำ ก็คิดว่านั่นก็ลงประดิน อืม มื้อนี้ลมแบบลมขี้ฝุ่นนี่ดีนะมื้อนี้
เออ
เฮ้ยยังเหลือหน่อยนึง อ่ะ เอื้อยกับเงียงน้ำเจ้าเลยนะใช่เกียงเอียงโตไว้น้ำเจ้าเลย เนาะ
เจ้านั่น กินแน่ใช่ไหม
โอ้เราเคยยืนจะบ้า
เออยืนแย่งเป็นกำลังใจ แนมแนมคอยยืนให้เจ้าเบิ้งว่าเฮ้ยเมียว่า
จับกันนะ
เออ ดีแล้วแม่ยืนให้เบิ้ง ถ้าเมียไปยืนให้เบิ้งนี่เชีย ยากอีก ยัง ยังค้างโอ้ยโอ้ย แล้วยังให้พ่อสร้างกินมานี่นะ
กินไหม ลวกผัก
ฝนกบ อืม ไปก้านนะบ่ไปซื้อเอา
มาแม่บุญคุณสื่อเนี่ย
โอ้
ตักแรก
หลายอย่างอยู่ เฮ้ย อ่าใส่เสย ใส่กระสู่ชีวิตอยู่ได้ไม่ใช่ถูกหมกถุงมือ ไปไปน้องเลย เดี๋ยวเช้านี่บ่านี้ ถ้าได้อีกสองก็พอดีชุดด้วยนะน้องเนาะ
เลย
ไปก่อนต่อ
ลองไปเอา
อืม อ่ะ เฮ็ดได้ขุดโพนสิปลูกพริกบ่
ปลูกต้นมะเขือต้นมะเขือนะ
ปลูกต้นมะเขือ อืม
ปลูกบนนี้ละให้มันหอมๆค่ะ มันแรงๆ
ขุดขุมไว้
เลย
ใช่ปะขุดขุมเอาน้ำใส่ก่อนว่าจะเอาเบี้ยลง
เลย
เออ ได้ระบบเบี้ยมะเขือนะ
ได้แต่โบราณ
อายุแต่โบราณ
ประมาณ เจ็ดแปดต้นนี่แหละ บ่ค่อยมี
อืม ปลูกผักปลูกหญ้าน้องน้ำฝน โอ้ มาแล้วเดี๋ยวเอิ้นอีกแล้วฝนได้นี่ <laughs> ผัวโทรมาแล้ว
เอาไป
เออ ไปปะไปช่วยผัวก่อน แล้วเราช่วยต้องใส่กันได้ต้องใส่ให้ได้นี่ นะ ต้องใส่ให้นี่ยุ่งยากได้เหรอวะ โอ้ยพี่น้องไงวันนี้ก็ทั้งเฮาก็ ยังอยู่ ทางเฮือนน้องน้ำฝนเนาะ ก้อนนี่เท่าไรได้น้ำฝนเนาะ
ก่อนหนึ่งอะไรก็ คือว่าบาลาจะซื้อนี่นะ สี่แสนบ่
ก้อนสี่แสน
ประมาณนี้
อ๋อ ถ้าตัวละอีกสองก้อพอดีพ่อได้
โดย
สองก้อกับแปดแสนแปลว่าก้อหนึ่งสี่แสนจักแมตนี่อนายต้องใส่ก้อหนึงนะ
บ่ สิบเมตร
ฮอดบ่
สิบโลพอนะ
ก็
บ่
เจ้าของห้างเพิ่นบอกแบบนี้
แล้วก็
ตอนแรกว่าจะได้กอหนึ่งตัวชาวแมทหันแต่ว่าบ่มีมีแต่ตัวกอสิบเมตร
อืม ฮอดบ่เนาะทองใส่เนาะ สิบเมตรเออมันก็สิพุ่นเนาะรักพุ่นบ่ เออ จากนี้ก็ฮอดพุ่น ถ้าว่าซาเบิ่งนี่ประมาณแปดเมตรเนาะ
แม่นประมาณแปดแต่ว่าเจ้าของห้างเพิ่นบอกว่า สิบเมตรก็
อืมก้อนหนึ่งตัวสิบเมตร
เลย
มันนี่นะขอมันนี่เฮาเอาต่อกันบ่บัดนี้
แม่น
โอ้เอ้ยบ่เคยเห็นอันต่อเทื่ออะไรสิเบิ่งก่อน
เอ้า เอ้า
เอาเอา
เนี่ยทางทางไหนเนี่ย
ไว้แล้วเอาไว้แล้ว
เจ็บมันแล้วดูเสร็จแล้วก็ลำบากอีกนะ
เออแต่ไว้แล้วมันน่าจะเอา
เอาอย่างไงเดี๋ยวก็คือเก่าได้ดึงมันอีกคือเก่ามันก็ลำบากอีกเลยก็อีกเลยกัน เจ็บไปเลยดึงนะ
จะเย็บค่ะ
<laughs> สองผมเฮียเราเถียงกันเลย ฟังฮอดใส่อันในเทปูนะ
ดึง ดึงไปเหรอ
ฮอดพุ่นบ่
แม่
อืม เดี๋ยวยังเหลืออีกบัวลายต้องใส่เอ้ยสู้
ลุงก็บ่ความลุง
ดึงทางไป
ๆอืม มาดึงไปเรื่อยๆเนาะ
อ่านเห็นไหม นี่
อืม
เจ็บมันหน่อยแล้วก็นั่น
จะจับอันยอนะติ
อืมจับยอดติ
แล้วมันก้อนนี่
<laughs> สองผัวเมียนี่ก็ถ่ายแต่คือว่าน้ำได้ถ่ายไปน้ำกะ เนาะ เลย ว่ายังเดือทั้งหน้าบัดนี้ พี่ปลดไปก่อนเนาะเดี๋ยวบอกท่านน้องต้องใส่ต่อบอกกันนี่ก่อนบ่เห็นเพิ่นต่อแบบใส่หน้าตานางต่อกันนะ เห็นเชื่อว่า มันต่อกันได้ไหมนะ
ใช่ไปทางไหน
ไม่ได้
อืม ใส่เมียหลายทางใส่เมียงจอยเขาจอยเขา เถียงเมียบ่คือเถียงหน้าใด แม่ฝน ต้องใส่จ้องผู้ทางพุ่น <laughs> เพลงบอกเพลงเพิ่นยังห้องอยู่เถียงเมียบ่คือเถียงหน้าเด้อเพิ่นว่า อ่า
ลบ
แม่นล่มกว่ามันมืออื่นๆเนาะ
เออกับตัวไว้ดึงมาตั้ม
ไปกันแหละ
อืม
พอแล้วกันกัน
<laughs> อ่ะน้องๆเพิ่นตอนนี้เนาะ กะซอยกันดึงตลกตะนางไว้พี่น้องเอ้ย ทั้งสองผัวเมีย
พอแล้ว
ก็สุดท้าย ก็สิ
เดี๋ยวจะย้อนเดี๋ยว
ประมาณ
ดึงไปย้อน
นี่ประมาณนี้เนาะประมาณรักนี่
มันใหม่นะฮะทำไม
ก็อีกละอีกประมาณสองเกาะพอดี
ฮัลโหล
อืม เฮ้ยค่ายังไง ค่าพี่ค่าไม่พี่ เดี๋ยวปวดหาย ได้เลยปะ อืม ไปปะ <laughs> ย่อมาขึ้นต้องย่อกลาง
บอกว่าพอแล้ว
เออคนย่อลังคาลัก
เอ้า ดึงไปเลย
เออเอาออกในท้องใจเลย เนาะ
แต่เสียเอาไปให้ย่อจะเมื่อยกันให้
โอ้ยอย่าให้ล่มแบบนี้ได้นี่ แต่จะงัดแบบนี้ ป้าตะกี้เนาะมักชดาเนี่ยผมสิลกเนาะ
เนี่ย
ตอนข้าวน้ำฝนยังน้อยอยู่ต้นมักชดานี่สิหลายปีอยู่
มีเขาเลย
อืมเงินเผาเลย อันนี้คือยังเคยเตยบ่ นี่
บ่แม่
อีหยัง
คือยังแบบคือ ต้นนี้ยังแบบคือ
อืมมันเป็นใบเตยอันหอมๆมันบ่บ่แม่นบ่
มันออกดอกสีแดงเลย
เออไอ้คิดว่าเตยเลย แต่สิยังไงเนาะ มาเป็นกำลังใจทั้งสองผัวเมียเนาะ ไปฉันมีแต่ว่าทั้งสบุญจะได้เมื่อปะทั้ง ท้องใสกับน้ำฝนก่อน กลับป้าก็ได้น้องเด้อโดยอ่ะสบายดีเนาะ โดยโดยพอดี จะได้ไปเวียก เมื่อก่อนบาทนี่ และสิเข้าไปหาทางสร้างคนก่อน อืม หาทางสร้างรถก่อน อ่ะเนาะก็โอเคอันนี้ไปพี่น้องเลย มาทางนี้ตัดภาพมาทางสร้าง ตัวทางไอ้รถเพิ่น ตีไม้แผ่นชระเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ป้า บังปิวเลย หลังคาลมแห้งซ้ำ ถ้าว่าแล้วก็บ่กล้าขึ้นนอกแบบนี้เนาะไอ้เนาะ
มึงสักสีบ่ได้เด้นี่รุดลมเนี่ย
จัง อืม
ลมมันแห้งเด้
บืนถ้าลมแบบนี้หันบ่ไหวแล้วเนาะ
มันมันคูกมันบาทหนึ่งเอาบ่ได้อยู่เลย
ขนาดยืนอยู่เมื่อกี้นี่ก็เป็นปิวไปลำลม
โอ้ ไม่สร้างว่าเด้
บ่ฮอแลนด์เด้ฮอแลนด์ป๊อบขี้ฝุ่น
ปิวน้ำลมสิ
<laughs> โดย ปิวลมลม อ่า ประหยัดเติมอยู่บ่นี่ ฮะ
ยังแหละยังแหละ
แจ็คเพิ่นเอิ้นนี่ยังอันนี่
ยังเลยตะมอน
ตะตุอ่ะ
โยกคนนี้
บ่กล้าเด้บ่กล้าทางนี้เด้ เยี่ยมรุด อ่ะตัว
ครับขอบใจขอบใจขอบคุณขอบใจเด้อ
โดยโดยโดย โดยแถม เติมเติมก้อนกับ อ่ะเนาะ
บ่ได้ที่ผู้ทางเลยตะมอนเอ้ย
บ่ถึกบ่
ขึ้นมาดู
เป็นสีแดงเนาะงามทีนี้กะ เดี๋ยวเคยเฮ็ดทั่วไป
ตัดเท่าไหร่ ตายแล้วนะนี่นะมันฮอดสามสิบเอ็ดดอก สามเมตร หนึ่งเซนโอ้ย ตาย เบิ่งคักแน่เม็ดนั่น
เปิดประตูแล้วเริ่มตาลายแล้วแล้วไปเติมไปร้อยจ้ะ อ่า
อ๋อ
ตอนนี้ เฮ้ย
เออ
อืม
โอ้ยกินหลายเหล่าอ่ะ
<laughs> ตัดพิษบ่ตุ
แต่เรื่องทำอิฐนะตาทำอิฐกับพีชตัวตาทำอิฐนะก็ได้
<laughs>
กินอย่าง
โดยโดย แล้วพูดเอิดกินข้าวแล้วหิวข้าวมาจ้ะมาตุ อังเกิม อังเกิมจะเลย ทั้งอังเกิมทั้งอังจะเลย
แตกไป
อืม อ๋อ ลม ลมแห้ง เนาะ ตอนนี้ ทางคนกำลังเทก แผ่น
ตาม ที่โต้เขารอตั้งแต่เอา
อืม สีสีมันแล้วก็บ่แล้วแล้วบัดนี้เนาะมันค่ำได้ใกล้ได้ ใกล้เวลาสุมาพระควรเนี่ยหน่อยก็โอรนอได้นี่ <laughs> บ้านไกลซะรอ เดี๋ยวนี้ใจซอย อ่ะบ้านนี้ ตรงประตูได้ลงมาตัดไม้ ตัดพิษเหรอ <laughs> อ่า เนาะ อืม โอ้
อาคารแล้วก็ว่าตัวนี้
<laughs> ประตูแล้วตัดเองไว้ก้อนบาทนี่ โอ้ก่อนกุ้ม กระกุกกัว ยิงมันลมๆแบบนี้เนาะ เสียบหูเสียบตา ป้าป้ากลับบ้านก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เออด้วยโอ้จับดีๆแล้วบ่ยอดเลย อืมตา โอ้ เซ็ตปิวไปแล้วทั้งนั้น พี่พี่โลเอาดีๆนะรถได้ อยู่สูงครับ ทั้งพูดได้กินข้าว แม่นขี้พุ่นเต็มหมดแล้วบ่ เนาะโอ้ยล็อกกันนี่ทั้งบ่ดีทั้งบ่เตียงคนกินข้าว โอ้ยรุ่นแบบนี้ต้องเอาใน กิน กินข้าวกับขี้พุ่น ไปไปถ้าเฮาก็จะได้ขอตัวกลับก่อนบาทนี้ถึงเวลาสมมาพอควรได้บาทนี้ ใกล้เจ้าเข้ามาเนาะที่เฮือนน้องน้ำฝนเพื่อนพี่น้องเอ้ยทั้ง สร้าง ว่าทางไอ้รถเรากำลังตีแฟนไหม้โซล่าอยู่ลมแห้งช่างคมเสียง ลายเพื่อนพี่น้องเอ้ย ขนาดถ้ายืนอยู่รุมยังสิปิว บาทนี้ อ่ะบาทนี้เนาะกะจะลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน วันในหน้าตาทั้งสบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอย่างไรก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องกลับมาเป็นกำลังใจแห้งใจตลอดมาตลอดไปเด้อเนาะ แล้วทีนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อกันคลิปหน้าโอ้ย พูดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วไปแล้วสบายดีเนาะโดย